สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ฤดูกาลที่ ลมพัดแรงมาก มีทั้งฝนทั้งลมนะคะ อันนี้เป็น ภาพที่บันทึกไว้นะคะ ในช่วงเมื่อ สักต้นต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ที่มีทั้งฝนทั้งลมพัดกันโชกเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า ยืน ไม่ติดนะคะ ถ้าเรายืนอยู่กลางแจ้งนะ บรรยากาศขมุกขมัวนะคะ ก็เลยบันทึกภาพเอาไว้นะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ว่า เออเนี่ยธรรมชาตินะคะ เขา ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าฤดูกาล ต่างๆนะคะ มี สภาวะเป็นเช่นไร และหลังจากที่ลมนะคะ แรงแล้วก็มีฝนลงมานะคะ พอหลังจากนั้นก็อากาศก็เริ่มที่จะเย็นลงนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ต่ำสุดประมาณ สิบแปด องศานะคะ ที่นี่นะ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แม่มูลก็ จะนำเสนอนะคะ เรื่องราวต่างๆ ทั้งธรรมชาตินะคะ แล้วก็เรื่องราวทั่วๆไปให้ได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างหายกันไปบ้างนะคะ ยังไง เอ่อ ก็อย่าลืมกันก็แล้วกันนะ จะพยายามทำคลิปออกมาเยอะๆนะคะ ช่วงนี้พอดีเข้าไร่นะคะ ก็เลย เอ่อ ไม่ค่อยได้มีเวลานะคะ แต่ก็ไม่ลืมเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่ด้วยก็แล้วกันนะคะ ลมแรงมากๆนะคะ พัดแรงมาก ฝนก็กำลัง เริ่มโปรยปลายนะคะ
นะคะธรรมชาตินะคะ ในคลิปก็แล้วกันนะคะเพื่อน
หลังจากฝนตกผ่านไปนะคะ ก็มีแดดออกมา รำไรรำไรนะคะ แล้วก็ยังมีละอองฝนด้วยนะคะ ก็เลยเกิดรุ้งนะคะ เลยถ่ายภาพนี้บันทึกภาพนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ